สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวกินข้ามบ้านเฮามื้อนี้สาวกินข้ามกับสีผ้าพ่อแม่พี่น้องมาหาหน่อไม้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้สาวกินข้ามในเด้อเนาะว่าสิได้หรือบ่มื้อนี้ป้าไปเบิ่งกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหาหน่อไม้ยามแดงเนาะแดงแหนงมันนี่นะ อึ๊บ นี่เด้มานมานแหนงหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง
ตั้งยังบ่ได้เลย
หาเบิ่งซอยกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
พี่
ก็คือหน่อไม้ยามแดงเขาก็ต้องหาเป็นแหนงไปซี่เลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เออแหนงที่สอง ฮึบฮึบใช่ อืมแหนงที่สองพ่อแม่พี่น้อง
มาจ้า มาแท้แม่อานนท์
สบายดีเอ้ยลานกับอายกล้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ให้สบายดีท่านผู้ชมกับบ่สบายดีสั่ง มีแต่ผู้สาวอายกล้อง เดี๋ยวเฮาสิหน่อไม้ยามนี่เฮาก็ ต้องหาแหนงมันแหละพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ มันยอดมันคือสิบ่มีดอก ปุ่นเด้พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่แหนงมันอยู่เทิงอะเนาะ เอา ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งกอไม้กันเลย ไปรุ่นเบิ่งกอไม้พ่อแม่พี่น้องเลย หาเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งซอยกันเนาะ คือบ่มีคือแห้งแต่ละ โอ้ยแม่สิพ่อกินไว้อยู่บ่เนาะนี่เนาะ พอแล้วพ่อแม่พี่น้อง สองสามเนงเนาะ พอสามเนงพ่อแม่พี่น้องเลย กอเมื่อกี้นี่เลยเนาะแต่ว่าเราบ่เห็นมันมันอยู่ข้างล่าง เนี่ยเนาะ เราต้องเอาเนงมันแบบนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยามนี่ ถ้าอยากกินยอดคือสีบ่ได้กินเนาะ ต้องเอาเนง เด้เนงตัวนี้อีก นี่เด้เนงมันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ใหญ่หรอกเนาะ นี่เป็นห้องหน่อไม้บงเนาะพ่อแม่พี่น้อง หน่อไม้บง เห็นบ่มีบ่สาว หลานน้อยมาหาหน่อไม้น้ำได้ภูจักแหนงแล้ว <laughs> ดอนนั่นบ่มีพ่อแม่พี่น้องเฮาก็สิมาเบิ่งดอนไม้เนาะ ดอนไม้จักสิมีบ่มีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยดุนไปน้ำกันอีก ได้หน่อไม้ดอนนั่นได้หน่อไม้สามสี่แหนงอ้า เขามาปุ๊บก็ได้ด้วยพ่อแม่พี่น้อง แหนงหนึ่งนี่เนาะ นี่เด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนอแหนงหน่อไม้เนาะเนี่ยแหนงมัน นี่ดี ได้แหนงหนึ่ง ได้ได้โกระแหนงกับใครได้เนาะ ตอนอยู่ป่านั่นนั่น บ่ได้โกระแหนงเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งแหนงกอไม้อีกพ่อแม่พี่น้อง อ๋อ มากอนี่ก็ได้แล้วพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่แหนงหน่อไม้เห็นบ่ เนี่ยแหนงแหนงหนึ่ง ได้แหนงหนึ่ง กอละแหนงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มากอที่สามมีไหม สิได้อีกอยู่บ่เนาะ <laughs> รุ่นเป็นกำลังใจสาวกินค่ำเลยเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหาหน่อไม้มื้อนี้สิพ่อแกงหรือบ่มื้อนี้ บ่มี กอนี่บ่มี เดี๋ยวเรามาเบิ่งกอนี่ เด้ได้อีกแล้วแหนงหนึ่งเห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง แหนงหน่อไม้ เด้ นี่ได้มาแล้วแหนงหนึ่งตื่มกันพ่อแม่พี่น้องเลย คือนั่นดูแดงเนี่ยเราต้องอาศัยแหนงหน่อไม้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ายอดมันคือสิบ่มีเลยล่ะเพราะมันแห้งนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีแต่แหนงอย่างเดียว แหนงที่สองน้อยๆหนึ่งพุ่นนะ เอาตื่มกันเนาะ พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ทางไปหาหน่อไม้เฮา ออดหลอดอยู่เนี่ยเนาะ <laughs> เฮาสิหมุนนี่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาสิหมุนนี่ไป พอไปหาหน่อไม้มันก็ต้องไปหกๆแบบนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปตามทางน้อยๆอีกสิเนาะในกันแน่เบิ่งก่อนหน่อไม้นำ ห้วย ห้วยน้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ไปตามห้วยน้อยเนาะ สิย่างไปเรื่อยๆเบิ่งหน่อไม้ไปนำ มาหาหน่อไม้ก็บ่พอหน่อไม้ คือบ่มีเนาะสิพ่อแกงอยู่บ่เนาะมื้อนี้เนาะ แล้วเห็นเขาเจ้าขายน้ำตลาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเขาเจ้าไปหาอยู่ไสเนาะ คือมี จนว่าได้พ่อขาย ปอกขายเป็นแหนงเป็นหยัง มีหยังแพนด้าฮะหมุนมาแต่สิไดเนี่ยฮะ เฮ้ยพุ่นไปลงมองทางมันบ่นั่นพุ่นไปลงมองทางมันเป็นตะลงพุ่นไป โอ้โอยมามาเห็นหน่อไม้ แหนงหน่อไม้พ่อแม่พี่น้อง งามอ้อยซอยอยู่นะ นี่งาม มันก็พ่ออยู่พ่อแม่พี่น้องแต่ว่า ดนๆมันพ่อทีหนึ่งเนาะ อันนี้เป็นหน่อไม้ไล่พ่อแม่พี่น้องแห้งแล้วซาด ถ้าว่าเป็นยามหน้านั่นพอได้กินอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องหน่อไม้ไล่นี่ ถ้าว่าเป็นยามแล้งนี่โอ้ย แห้งแล้วโลดแล้ว บ่ค่อยปงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหน่อไม้อันนี้เนาะ เบิด มาสอดมองทางนี่ เอาสิขึ้นนี่ อันผู้ปวดยังหาหน่อไม้ไปทางใดได้จักแหนง
เขาได้สามแหนงหน่อยเลย
ค่ะ ได้แหนงหนึง
ผู้ปวดหายเขาได้สามแหนงหน่อย
ได้แหนงเดียวผู้ปวดยังหานะ เฮ้ยหลานมานำพ่อแม่พี่น้องเลย เพิ่นอยากกินแกงหน่อไม้เนาะมื้อนี้เป็นวันเสาร์บ่ เป็นมื้อพักเนาะพักเฮียนพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นปวดยังมาหา พามาปรากฏว่าหน่อไม้ก็บ่มี ปะเมื่อปะเมื่อหาตำมะฮุ่งกิน
ใช่นะคือบ่มีเลย
นี่ผู้ปวดพ่อแม่พี่น้องเลยหันหน้ามาอยู่ <laughs> หันหน้ามาอยู่ผู้ปวด <laughs> ผักเฮียนพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะหลานปวดอยากมาหา หน่อไม้แต่ว่ามันก็บ่มีเนาะอยากกินแกงหน่อไม้ว่าซั่น
เหลือยังหา เนี่ยทอง
หลานก็กำลังเป็นสาวยังอายกล้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กำลังเป็นสาวเนาะ ป้าเมื่อป้าเมื่อนี่บ่ขึ้นนี่บ่
อู้ขี้ยัง
ป้าเมื่อเมื่อป้า
พ่อไก่ป่าโตไรซื้อ
พ่อไก่ป่า คนหน่อยนี่ก็มาให้โยงกินชื่อ มีอยู่ได้นี่ เนาะ เมื่อกินข้าวแล้วมาคุยเขียดนี่วะ <laughs> เมื่อกินข้าวแล้วมาคุยเขียดนี่ว่าสูอยู่ว่าแกงอยู่เยอะ ทางนี่เมื่อทางไหนนี่ บริจาคทางเมื่อเลยทาง
นี่ขึ้นมานี่นะขึ้นมานี่เด้
มาบ่ได้หน่อไม้พ่อแม่พี่น้องเฮาก็สิเมื่อเด้อเนาะ ก็ถือว่ามาชมบรรยากาศซื่อๆแหละพ่อแม่พี่น้องเลย บรรยากาศความแห้งแล้ง ความแห้ง <laughs> ความแห้งแล้งบ้านเฮาพ่อแม่พี่น้องเลย ยามแล้งก็เป็นจังซี่แหละเนาะหากินหายากก็ยาก มันแม่นทางเมื่ออยู่บ่ล่ะนี่ เฮาก็สิเมื่อแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิลาพ่อแม่พี่น้องด้วยบรรยากาศอยู่ในป่าไปซี่ไปเลยเนาะ ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพ่อแม่พี่น้องก็ไปพบพ่อกันคลิปหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับมื้อนี้สาวกินข้ามก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี